ที่แล้วก็น้องก็พูดถึงคู่จิ้นแล้วมันแบบ ความแสดงทางสีหน้าแล้วแบบร่างกายมันบอกอยู่ว่าน้องคลั่งรักอยู่ ใช่ค่ะก็เลย
มันปิดไว้ไม่ได้แล้ว
มันดูแบบเขินอายไปหมดเลยอ่าโอเค
แต่ถ้าแต่ถ้าผม
เยอะ
แต่ถ้าผมมีแฟนนะผมก็คงตกหลุมรักแฟนผมทุกวัน
นี่ ตกหลุมรัก
ไอ้เบิร์ดเนี่ยนังน่ะ มันบ่จำเป็นตรงปานนี้ กินเขากินเขาเนี่ย กูนายเด้อว่ะ
ต่อเติมแรงให้คนอย่างฉันสู้ไปก็เพราะเธอ ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมา จากฟ้าฟ้าที่ไกลแสนไกล เป็นดังดาวส่องแสงสดใสให้คนอย่างฉัน มีพลัง
รักเขาก่อนหรือเปล่า
อะไรเบลเบลอะไรเบลเบลนั่นน่ะอะไรเบลเบลว่ะ
ให้ดูว่ามี
อะไรเบลเบลว่ะ
เป็นคู่จริงได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนครับ เราเราต้องตัดสินทั้งสองฝ่าย แล้วถ้าตัดสินฝ่ายเดียวเดี๋ยวมันจะคิดไปเอง
อ่าฝ่ายฝ่ายเขาไม่ต้องเราฝ่ายเราอ่ะเอาฝ่ายเราก่อน ฝ่ายเราโอเคไหม
ฝ่ายเราแบบรัก
โอเคไหม
ครับก็โอเค
นั่นแหละ แล้วพี่ไผ่ตอบว่าราศี
มิถุน ลำเพลิน
ไปเห็นอะไรมา
เขาจะต้องเจอ เจออาการของคนคลั่งรักมากขึ้นเรื่อยๆจากยอดวิวที่เพิ่มขึ้น เขาก็ นี่ขนาดมามาเจอในรายการครั้งแรกนะครับ ยิ่งยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเขาน่ารักน่ารักมีเสน่ห์เออ
ครับ
จริงๆนี่เวลาเล่น
จริงๆนะผมยังชื่นชมเขาเลยนะผมว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์
ธรรมชาติ
ไม่ไม่ไม่เกินแล้วก็ไม่ไม่ drop
นั่นแหละครับผมว่าอนาคตนี่จะต้องมีคนคลั่งรักเข้าหาเยอะแน่ๆ
โอเคคิดไปในทางนี้เหมือนเป็นศิลปินด้วย
ใช่คนที่เขาคลั่งรักเขาก่อนหรือเปล่า
อะไรเบลเบลอะไรเบลเบลนั่นน่ะอะไรเบลเบลว่ะ
พี่อ๋องให้ดูว่ามีจับเนื้อต้องตัว
อะไรเบลเบลว่ะ
ฝ่ายเราฝ่ายเดียวก็ได้
หรือหรือเป็นแฟนคลับหรือเปล่า
แฟนคลับอาจจะเปลี่ยนเป็นแฟนคลับแฟนคลับอาจจะเปลี่ยนเป็นแฟนคลับก็ได้
คู่จิ้นสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรไปได้บ้าง
คู่จิ้นเปลี่ยนเป็นคู่จริงได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนครับ เราเราต้องตัดสินทั้งสองฝ่าย แล้วเดี๋ยว ถ้าตัดสินฝ่ายเดียวเดี๋ยวมันจะคิดไปเอง
อ่าฝ่ายฝ่ายเขาไม่ต้องเราฝ่ายเราอ่ะเอาฝ่ายเราก่อน ฝ่ายเราโอเคไหม
ฝ่ายเราแบบรัก
โอเคไหม
ครับก็โอเค
นี่แหละ สบายใจพวกเราแล้ว
สบายใจแล้ว
ไปที่หลิว
ความรักมันต้องอาศัยความเข้าใจกัน
กว่าจะเข้าใจซึ่งกันและกัน กว่าจะแบบรู้จักกันกว่าจะยอมรับข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆของกันและกันได้อะมันหลายเดือ
คำว่ารักเนี่ยมันมันฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกผมบอกเลยมันฝ่ายมันใช้คำว่าฝ่ายเดียวไม่ได้ มันต้องมันต้องมันต้องสองฝ่าย
ถ้าเราดูแลได้เอาใจใส่มันก็ไม่มีอะไร ที่จะไม่ดีนะมันก็จะดีขึ้น
ต้องรักอยู่ในความพอดีพอดีพอดามพอดีนะ
พอดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่แบบเอาความรู้สึกไปยึดติดกันมากเกินไป
ต่างคนต่างทำงานนะคะ
สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความสบายใจ
ความเข้าใจเนี่ยมาเป็นอันดับ
เออ ตอนนี้เจอคนที่รักหรือยังเออ
ผมรักอยู่นะ
บอก
ผมรักอยู่แต่ผมไม่บอกว่าผมรักใคร
เออ
มีคนแบบที่ผมแบบ
เออ มีคนอยู่แต่ยังไม่ปากนะครับอ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าเออผมรักเขาในสิ่งที่แบบในสิ่งที่แบบรักแบบหวังดีอ่ะ
อืม
เขามีความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาน่ะ
อืม
รักแล้วผมก็ไม่เคยไปไม่เคยบอกว่าไม่เคยบอกว่ารักรักใครง่ายๆด้วย แต่ว่าถ้าจะพูดก็พูดไม่ยากคือถ้ารู้สึกเราพูดเลย
นะ
ถ้ารู้สึกจะพูดเลยแต่ถ้าไม่รักคือจะไม่พูด ไม่ทำร้ายความรู้สึกเลย
เออรักที่เพลินบอกจะพัฒนาได้ไหม
ความรักมันต้องพัฒนาอยู่แล้วไหม
เออ มันต้องพัฒนาขึ้นไง
ความรักมันต้องพัฒนาอยู่แล้ว
งานอย่างนี้
ก็ก็รักน้องอยู่ รักน้องอยู่
พอแล้วพอแล้วสบายใจแล้ว
เพลินเบลเพลินเบลเพลินเบล
แต่พี่จุ๋มได้นะครับ ตอนนี้เจอคนที่รักหรือยังเออ
ผมเฮ้ยผมรักอยู่นะ
บอก
ผมรักอยู่แต่ผมไม่บอกว่าผมรักใคร
เออ
มีคนแบบที่ผมแบบ
เออ มีคนอยู่แต่ยังไม่ปากนะครับ
แต่ผมไม่พูด
อ่าแต่ยังไม่
เพราะ ว่ารู้สึกว่าเออผมรักเขาในสิ่งที่แบบในสิ่งที่แบบรักแบบหวังดีอ่ะ
อืม
เขามีความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาน่ะ
อืม
รัก
อืม
แล้วผมก็ไม่เคยไปไม่เคยบอกว่าไม่เคยบอกว่ารักรักใครง่าย ๆด้วย แต่ว่าถ้าจะพูดก็พูดไม่ยากคือถ้ารู้สึกเราพูดเลย
นะ
ถ้ารู้สึกจะพูดเลยแต่ถ้าไม่รักคือจะไม่พูด ไม่ทำร้ายความรู้สึกใคร
เออรักที่เพลินบอกจะพัฒนาได้ไหม
ความรักมันต้องพัฒนาอยู่แล้วไหม
เออ มันต้องพัฒนาขึ้นไง
ความรักมันต้องพัฒนากันอยู่แล้ว